ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่สองของมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แต่ว่าเป็นวันแนะนำกรรมฐานวันที่สาม วันนี้ก็ไม่ไม่ขอพูดเรื่องยาวๆจะขอแนะนำเฉพาะเรื่องสั้นๆเอาวิธีปฏิบัติของท่านที่ปฏิบัติมาแล้ว แล้วก็สำเร็จแล้วมาแนะนำกับท่าน คือขอย้อนเรื่องเก่าๆตั้งแต่วันต้น เพราะคนเราที่เกิดมาในโลกนี้มีสี่แบบ หนึ่งสุ วิปติตัญญู ปกติตัญญู มีบารมีเต็มและมีปัญญามากมีความเฉลียวฉลาดมาก ฟังแค่หัวข้อก็เข้าใจไม่ต้องอธิบาย และก็บรรลุมรรคผล สองวิปติตัญญู มีบารมีเต็มแต่ว่ามีปัญญาน้อยไปหน่อย ฟังแค่หัวข้อไม่เข้าใจต้องอธิบายจึงจะบรรลุมรรคผล สามเนยยะ ท่านพวกนี้สามารถเข้าถึงไตรสรณคมได้ สี่ปทะปรมะพวกนี้ต้องลงอเวจีใหม่ หมายความว่าผู้ที่สี่นี้สอนไม่ได้เอาดีไม่ได้ ก็มีความจำเป็นต้องลงอบายภูมิ การแนะนำวันนี้ก็จะแนะนำเฉพาะ พวก ทั้งสามพวกคือว่า อุกติตัญโยวิติโยนยะ ในการปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านพุทธบริษัทก็ดีอาตมาเองก็ดี แล้วคนอื่นก็ดี ใหม่ๆมักจะเกาะตำราติด แล้วเกาะตำราก็เกาะแต่เฉพาะตำราไม่รู้จักแกะตำรา คือไม่สร้างความเข้าใจในตำรา ถือตำราเป็นแบบ ตำรานี่มีความสำคัญที่เขาจำเป็นต้องเขียนละเอียดหลายๆแบบเพราะว่าเขาเกรงเราจะไม่เข้าใจ แต่ความจริงถ้าเข้าใจในตำราแล้วก็ไม่มีอะไรมาก อย่างคำว่าอริยสัจ อริยสัจก็มีสี่อย่างคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ถ้านักปฏิบัติปฏิบัติไม่เป็น คือนักเกาะตำราเกาะตำราไม่เป็นไม่รู้จักแกะตำรา ก็ต้องใช้คำอธิบายทั้งสี่อย่างคือทั้งทุกข์ทั้งสมุทัยทั้งนิโรธมรรค ถ้ามีปัญญาพอสมควร ก็แกะเอาไว้แต่สอง คือทุกข์กับสมุทัย ถ้ามีปัญญาดีมากแกะอย่างเดียวคือทุกข์ตัวเดียว ฉะนั้นการถือตำราเป็นของดีแต่ว่าให้รู้จักแกะตำรามาใช้ ก็ส่วนใหญ่ไม่รู้จักแกะตำราในการปฏิบัติจึงไม่มีผล ให้การปฏิบัติก็ยาก แค่จะเป็นพระโสดาบันนิดเดียว ก็คิดโน่นคิดนี่หยิบไปหยิบโน่นหยิบนี่มาผสมกัน จนในที่สุดไม่สามารถจะทำได้ ไอ้คำว่าญาณนั้นไม่รู้เป็นยังไงฮะเอาญาณโน่นมั่งญาณนี่มั่งจิตโน่นมั่งจิตนี่บ้าง แต่ความจริงพระโสดาบันนั้นมีนิดเดียว แค่นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ กับมีศีลห้าบริสุทธิ์ จิตต้องการพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็มีเท่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามที่พระเจ้าท่านทรงตรัส ว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี เป็นผู้มีอธิศีลคือมีศีลบริสุทธิ์ พระอนาคามี เป็นผู้มีอธิจิตคือจิตตั้งมั่น ถ้าพระอรหันต์ มีปัญญาเป็นใหญ่ ก็รวมความว่าการปฏิบัติของเราทุกคนก็ไม่ต้องใช้อารมณ์มาก ถ้าปฏิบัติเพื่อการบรรลุมรรคผล ให้ถือตัวอย่างเป็นสำคัญชอบใจของใครปฏิบัติตามนั้น อย่างสมมติว่าเราจะเอาแค่เบาๆอย่างพวกเนยยะ พวกเนยยะได้เข้าถึงไตรสนาคม ก็เอาตัวอย่างมัตตกุณลีเทพบุตร ซึ่งท่านทำน้อยแต่ว่ามีผลใหญ่ <coughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ท่านเข้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ มีพุทธานุสติคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ก็แล้วก็ใช้เวลาแค่นิดหน่อย แค่เวลาป่วย ขณะที่ป่วยหนักไม่สามารถจะรักษาตัวเองได้ <coughs> พ่อแม่ไม่เป็นที่พึ่งได้ ทรัพย์สมบัติไม่เป็นที่พึ่งได้ <coughs> ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าของเจ้ามาช่วยหายป่วย ขณะที่นึกถึงพระพุทธเจ้านั่นเอง ก็ตายจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร ท่านี้อาศัยที่มีพุทธานุสติคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อยู่ เขาถือว่า มีพุทธานุสติกรรมฐานไว้ประจำใจ ในเมื่อเราเคารพพระพุทธเจ้านับถือพระเจ้าเราก็ไม่พ้นพระเจ้าอีก ในเมื่อเป็นเทวดาแล้วฟังเทศน์จากพระเจ้าอีกครั้งเดียวเป็นพระโสดาบัน อันนี้พุทธานุสติทำยังไงก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็ใช้ธรรมคำภาวนาพุทโธ จะใช้เวลาไหนก็ได้เวลาก่อนนอนก็ได้ ตื่นนอนใหม่ๆก็ได้ นั่งทำงานทำการอยู่เมื่อเมื่อยล้าพักผ่อนภาวนาก็ได้ จะเดินไปไหนถ้ากลัวผีภาวนาว่าพุทโธก็ได้ ได้ทุกอย่าง ถ้าเมื่อไรท่านนึกถึงพุทโธนึกก็ถือว่าเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นการเจริญพระกรรมฐาน ท่านี้การฝึกอารมณ์ บรรดาญาโยมพุทธบริษัทส่วนใหญ่มักจะไปบ่น ว่าอารมณ์ไม่ทรงตัวบ้างอารมณ์ไม่สงัดบ้าง อย่างนั้นเป็นการคิดมากเกินไป คนที่อารมณ์สงัดจริงๆนะมีเฉพาะพระอรหันต์ขึ้นไปเท่านั้น ถ้าต่ำลงมาจากพระอรหันต์ จะถือว่าอารมณ์สนิททรงตัวสนิทไม่คิดอะไรอื่นไม่มี อรหัตมรรคยังมีอารมณ์ฟุ้งซ่าน คนที่จิตไม่ฟุ้งซ่านก็เป็นพระอรหัตผล ในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอรหันต์จิตก็ต้องฟุ้งซ่านเป็นของธรรมดา เมื่อการที่จะทรงตัวจะทรงให้อารมณ์อยู่เป็นปกติก็ต้องถือใช้เวลาน้อยๆวันหนึ่งถ้าเราสามารถทรงสมาธิได้จริงๆสักห้านาทีหรือสิบนาทีก็ควรจะพอใจ เพราะว่าเวลาที่จิตทรงสมาธิเวลานั้นพระเจ้าถือว่าจิตว่างจากกิเลส ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับสารีบุตรว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดมีจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่ง ชั่วขณะจิตหนึ่ง ตถาคตถือว่าบุคคลนั้นมีจิตไม่ว่างจากฌาน ถ้าเราทำได้ถึงวันละห้านาทีสิบนาทีก็จะมากกว่านั้น ในเมื่อวันหนึ่งเราสามารถคุมอารมณ์คำว่าพุทโธอยู่ในใจก็ดี หรือรู้ลมหายใจเข้าใจออกก็ตาม ขณะใดที่จิตรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก จิตไม่คิดอย่างอื่นเข้ามาแทรก หรือว่าภาวนาพวกหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ เวลานั้นอารมณ์อื่นเข้าไม่มาแทรก สักหนึ่งนาทีหรือสองนาที เวลานั้นชื่อว่าจิตเราว่างจากกิเลส ถ้าทำได้อย่างนี้ทุกครั้งครั้งหนึ่งเราจะอาจจะใช้เวลายี่สิบนาทีบ้าง สามสิบนาทีบ้าง แต่ว่าจิตมันว่างจากกิเลสเพียงนาทีหนึ่งสองนาทีเราก็ควรจะพอใจ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าทำไปทุกวันจิตก็จะเริ่มชิน ชินต่ออารมณ์คำว่าพุทโธ ชินต่อคำคำว่าหายลมหายใจเข้าออก ในเมื่อจิตมีอารมณ์ชิน จนกระทั่งถึงเวลาว่างจิตก็นึกพุทโธขึ้นมาในใจ เมื่อที่เราไม่ต้องบังคับ หรือว่าถึงเวลาที่เราเคยภาวนา ถ้าวันไหนไม่ได้ภาวนาวันนั้นรำคาญใจต้องภาวนา อย่างนี้ถือว่าจิตทรงฌาน จิตว่างจากกิเลสมาก เมื่อจิตทรงขนาดฌานแบบนี้ถ้าจิตเรายังไม่สะอาดพอ ไม่ได้วิปัสสนาญาณแล้วก็เกิดเป็นพรหม ของง่ายๆนะ ไม่ยาก แต่เป็นการถ้าบังเอิญก่อนที่เราจะภาวนา แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยอำนาจวิปัสสนาญาณก่อน ให้โบราณอาจารย์ก่อนที่ท่านจะสอนให้ทำให้ใช้วิปัสสนาญาณขึ้นต้น ไม่ใช่สมถะขึ้นต้น แต่อารมณ์จริงๆเป็นสมถะคุมก่อน คำว่าคุมก่อนก็หมายความคุมอารมณ์ที่เราจะคิดให้ทรงตัว ให้อยู่วงการของการคิด อันดับแรกก่อนที่จะภาวนาว่าพุทโธ ท่านให้คิดในร่างกายว่าร่างกายมันเต็มไปด้วยความทุกข์ ที่เป็นอริยสัจ การเกิดขึ้นมาก็อาจจะมีความทุกข์ การที่อยู่ในครรภ์มารดาเต็มไปด้วยความทุกข์มันมีช่องแคบ ร่างกายมันโตขึ้นวันละน้อยละน้อยใหม่ๆเมื่อตัวมันเล็ก มดลูกของแม่ยังกว้างอยู่ก็รู้สึกสบาย เมื่อตัวตัวใหญ่มากขึ้นมาแขนขาเหยียดไม่ได้ทนไม่ไหวก็หาทางออกนั่นคือความทุกข์ แต่ความทุกข์ในครรภ์มารดาเราไม่ทราบ เราไม่รู้ พอออกมาจากครรภ์มารดาและมาพบอากาศภายนอกเกิดความหนาวแสบตัวก็ร้อง ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้สึกว่าทุกข์ ต่อมาในเมื่อยังช่วยไม่ได้ปวดอุจจาระปัสสาวะก็ถ่ายมาเปื้อนเลอะตัว เราก็ต้องร้องอันนี้มันก็เป็นความทุกข์ตอนนั้นเราก็ไม่รู้สึกตัวมันต้องทนทุกข์ทั้งๆที่ไม่มีความรู้สึกว่าทุกข์มานาน จนกว่าจะช่วยตัวเองได้ เมื่อช่วยตัวเองได้ก็มีความทุกข์ข้อหนึ่งมีความหิวความหิวเป็นทุกข์ ความกระหายเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ การประกอบกิจการงานทุกอย่างเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความตายจะเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ ทุกข์ว่าเราไม่รู้ว่าตายเราจะไปที่ไหน อันดับแรกให้คิดถึงความทุกข์ก่อนใช้ปัญญาก่อน เมื่อนึกถึงความทุกข์จึงจึงมีความเข้าใจ ก็คิดต่อไปว่าถ้าเกิดเป็นคนอย่างนี้อีก อีกกี่ชาติเราก็ทุกข์แบบนี้เราจะไม่มีความสุข ถ้าเราตายเป็นเทวดาหรือพรหมเป็นนางฟ้าเราก็มีความสุขจริงไม่มีทุกข์ แต่ถ้าว่าเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหมก็มีเป็นอยู่ชั่วคราว ไม่นานนักก็หมดบุญวาสนาบารมี ต้องลงกลับมาเกิดใหม่ ถ้ามาเกิดเป็นคนก็ดีส่วนใหญ่เกิด ตายจากความเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมก็พุ่งตัวลงนรก ท่านี้เพราะบาปบาปเก่ามันตามล้างผลาญ ถ้าลงนรกก็มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข ถ้ามาเกิดเป็นคนก็สุขบ้างทุกข์บ้าง สุขก็ไม่จริง ไอ้ที่เราคิดว่ามันสุขนั่นคือเหตุของความทุกข์ สุขจะมาได้มันเป็นผลความทุกข์ก็ว่าสุขจะมาได้ก็มาเอาอาศัยความทุกข์ก่อน อย่างสมมติว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน อยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่ง บ้านสวยๆใหญ่ๆมีความเป็นสุข แต่เงินของเราไม่พอ เขาขายโดยวิธีส่งผ่อน ไอ้ขณะที่ส่งผ่อนเขานั้นมันเต็มไปด้วยความทุกข์เพราะต้องหาเงินมาให้ทัน พอได้มาเป็นสิทธิ์ของตัวแล้วก็จะมีความทุกข์ บ้านมันรู้จักเก่า บ้านมันรู้จักผุ สีไม่รู้จักจางก็ต้องตกแต่งให้มันสวย ถ้าสีจางลงไปบ้านไม่สวยใจก็เป็นทุกข์ จะแก้ทุกข์ตัวนี้มันได้ก็ต้องหาเงินมาทำจ้างจ้างทาสี ไอ้การหาเงินมาเนี่ยมันก็เป็นทุกข์เพราะความมีความเหนื่อยยาก ถ้าบ้านมันผุตรงไหนเราไปซ่อมมันก็ต้องใช้เงิน มันก็เป็นความทุกข์ ก็รวมความว่าเกิดมาในโลกทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นเหตุของความสุข ทรัพย์สมบัติเป็นเหตุของความทุกข์ ทำไมจึงว่าอย่างนั้นว่าคนทุกคนต้องการทรัพย์สมบัติแต่ความจริงคนทุกคนต้องมีสมบัติ ถ้าไม่มีสมบัติมันก็ทุกข์มาก ถ้ามีสมบัติก็ทุกข์ ก็ทุกข์คนละแบบ ไม่มีสมบัติเลยทุกข์กลัวจะไม่มีกิน ถ้ามีสมบัติมากก็ทุกข์เกรงว่าจะเก็บไม่ไหวใช่ไหมให้เขากู้ ที่เขานี่ดีละ พอเขากู้ไปเขาไม่ส่งดอกเบี้ยบ้างเป็นทุกข์ เดี๋ยวว่าเขาส่งมาแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ทราบเราก็เกรงว่าภัยอันตรายจะเกิดจากทรัพย์สิน มันก็เป็นทุกข์ รวมความว่าก่อนที่จะภาวนาขอให้ทุกคนคิดถึงความทุกข์ของการเกิดก่อน ว่าการเกิดขึ้นมาหนึ่ง มันทุกข์เมื่อเกิดเรามองไม่เห็น ในการที่สองความป่วยไข้ไม่สบายเรารู้อันนี้เป็นทุกข์ ในการที่สามความแก่เข้ามาถึงมันก็เป็นทุกข์ ในการที่สี่การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ ในการที่ห้าความตายจะเข้ามาถึงแล้วก็เป็นทุกข์ ในการเกิดเป็นคนมันทุกข์อย่างนี้เราก็ไม่ควรจะเกิดต่อไป สิ่งที่เราควรจะเกิดนั่นก็คือนิพพาน นิพพานชาวบ้านชาววัดที่ไหนก็จะหาว่าศูนย์ก็เป็นเรื่องของเขา พวกเราที่มีปัญญาพอสมควร ก็ปฏิบัติมโนยิทธิคืออภิญญากันได้เยอะแยะแล้ว ต่างคนต่างเห็นสวรรค์ต่างคนต่างเห็นพรหมโลกไปมาแล้ว ต่างคนต่างไปนิพพานมาแล้วต่างคนต่างไปนรกมาแล้ว มันก็เรื่องก็เรื่องความสงสัยได้ ตอนนี้เรามีหน้าที่อย่างเดียวว่าเราตายแล้วเราจะไปไหน แล้วก็เลือกที่ไป <coughs> ถ้าเราอยากจะไปนรกก็พยายามทำลายศีลห้าให้หมดไป เพราะว่าทำลายศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งเป็นจินตกรรม แล้วก็ไม่สร้างส่วนที่เป็นกุศลมามามาหักห้ามมาขัดขวางแล้วก็ไปอบายภูมิไปนรกนั่นแน่ ถ้าว่าถ้ามีความจำเป็นจะต้องไปนรกจะต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ว่าเรามีสิ่งที่เกาะอย่างใดอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญกว่านั่นคือพระพุทธเจ้า อย่างสุปฏิติตาเทพบุตร สุปฏิติตาเทพบุตรนั้นทำลายศีลทุกอย่าง แต่ว่าเวลาจะตายจริงนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ขอพระพุทธเจ้ามาช่วย ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ ฟังเทศจากพระเจ้าอีกจบเดียวเป็นพระโสดาบัน หนีนรกกันเลย ถ้าเราเป็นคนฉลาดเอาแค่สวรรค์ก่อนตอนนี้นะ ถ้าเราเป็นคนฉลาดสักหน่อยหนึ่งก็คิดว่าขึ้นชื่อว่าบาปเราเว้นไม่ได้ บาปบางอย่างบรรดาท่านพุทธบริษัทบางคนเว้นไม่ได้ นั่นคือบุคคลที่ปลูกต้นไม้ ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร ต้องซื้อยาฆ่าแมลงฆ่าสัตว์ อันนี้มีความจำเป็น พระก็เห็นใจคนคนก็เห็นใจพระ ในเมื่อมีความจำเป็นอย่างนี้ทำยังไงถ้าเราไม่หาสิ่งที่เข้ามาแก้มาค้านมันก็ไปอบายภูมิกันแน่ แล้วก็ต้องหาทางแก้ในสิ่งที่ง่ายๆคือหนึ่งศีล จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ทุกข้อเรารักษาไม่ได้ แต่ว่าข้อใดที่รักษาได้ให้ทรงให้มั่นคง รายการในสองพระพุทธเจ้ายึดไปเป็นอารมณ์นี่เป็นสำคัญมาก อย่าทิ้งพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวันทุกคืน พอตื่นขึ้นเช้านึกถึงท่านสักห้านาทีหรือสิบนาทีก็พอให้แน่นอน เวลาจะหลับนึกถึงพระพุทธเจ้าสักสี่นาทีห้านาทีก็พอเอาให้แน่นอนเป็นประจำ หรือว่าบุคคลใดอยู่บ้านชอบบูชาพระบูชาพระนี่มีความสำคัญมาก บูชาพระนี่เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยพระธรรมด้วยพระสงฆ์ด้วย เป็นการเข้าถึงไตรสรณาคม คือที่พึ่งสามประการคือพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เพราะมีตัวอย่างหลายคนที่ตายไปแล้ว เมื่อต้องการอยากจะทราบว่าเวลานี้เขาไปไหนก็เชิญเข้ามา เมื่อเชิญเข้ามาแล้วถามว่าคุณไปอยู่ที่ไหนเขาบอกอยู่สวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ พอถามว่าเวลาจะตายแต่ก็จะตายทำอะไรไว้จะไปสวรรค์ได้ ส่วนใหญ่จะบอกว่าชอบบูชาพระ ถึงเวลาบูชาพระบ้างบางคนชอบปลุกพระ ปลุกพระคืออาราธนาบารมีพระ เอาพระที่คอเนี่ยพอตื่นขึ้นเช้า เอามือสองมือประกบกันพระไว้ข้างในก็ตั้งใจว่านะโมตัสสะภะคะวะโตเสร็จ หลังจากนั้นก็นึกถึงบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้เป็นที่พึ่ง ทำอย่างนี้ทุกวันตายแล้วไปสวรรค์ เมื่อไม่นานมานี้ไม่เกินยี่สิบวันมานี้ก็มีคนคนหนึ่งไปหาที่วัด ไปถามว่าคุณพ่อตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ความจริงอาตมาก็ไม่ได้บอกท่านผู้นั้นเพราะว่าเธอขืนบอกก็ขี้เกียจ แต่ก็อยากจะรู้ ในเมื่อเขาบอกชื่อก็นึกถึง นึกถึงแกก็มายืนข้างหน้า ถามว่าเวลานี้คุณไปอยู่ที่ไหน เขาตอบว่าเวลานี้ผมอยู่ชั้นยามาครับ ถามว่าอยู่ชั้นยามาปกติคุณทำอะไรจึงอยู่ชั้นยามาได้ เพราะปกติผมทำสมาธิ ก็ถามว่าสมาธิคุณทำเวลาไหน เวลาตอนเช้ากับตอนค่ำครับ ตอนเช้าผมตื่นนอนขึ้นมา ก็ผมห้อยสร้อยมีพระที่สร้อย หยิบพระมาพนมมือรัตนาบารมีพระ คือเขาเรียกว่าปลุกพระแล้วรัตนาบารมีพระก็ได้ ตอนค่ำก็เกิดอันตรายก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน อย่างนี้นึกชื่อว่าเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสองเวลา ทั้งตอนเช้าและตอนค่ำจิตก็เป็นสมาธิ ไอ้สมาธิไม่จำเป็นต้องไปนั่งขัดสมาธิสมาธิเฉยๆจะทำแบบไหนก็ได้นั่งแบบไหนก็ได้แต่อยู่ที่บ้านของเรา ถ้าจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ถือถือว่าเป็นพุทธานุสติ จิตนึกถึงพระธรรมก็เป็นธรรมานุสตินึกถึงจิตนึกถึงพระสงฆ์เป็นสังฆานุสติ นั่นเขาไปอยู่ชั้นยามาได้ แต่พอลูกชายถามว่าเวลานี้พ่อไปอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าถ้าคุณอยากรู้ไปฝึกกรรมฐานก็แล้วกัน จะให้บอกคุณนะไม่บอกไม่เกิดประโยชน์ <coughs> ถ้าการบอกคุณคุณก็ไม่หายสงสัยคุณก็ถามด้วยไป แล้วก็ไม่มีประโยชน์สำหรับคุณ ถ้าคุณอยากจะรู้คุณไปฝึกกรรมฐานกับเขาในโบสถ์ในวิหาร ไม่เกินสามวันคุณก็พบกับพ่อคุณได้ ในที่สุดท่านผู้นั้นก็ตัดสินใจวันรุ่งขึ้นไปฝึกกรรมฐาน เพียงแค่วันแรกก็สามารถไปคุยกับพ่อได้ ถ้าทำอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถึงแม้ว่าเราจะมีบาปอยู่ ถ้าเราทำทุกวันจิตเป็นกุศลทุกวัน เวลาก่อนจะตายจิตจะเข้าบาปจะเข้าสิงใจไม่ได้มันจะมีแต่บุญ ถ้ามีบุญอ่อนๆอย่างนี้แล้วเกิดบนสวรรค์ได้ คนที่เกิดบนสวรรค์ถือมีบุญอย่างอ่อน ท่านี้ถ้าเราทำอย่างนั้นอย่างท่านมีจิตมั่นคง เมื่อถึงเวลาต้องทำถึงเวลาต้องทำถ้าไม่ทำมีความรำคาญและไม่สบายใจ เวลาทำก็จิตหยุดจากนิวรณ์จริงๆให้คำว่านิวรณ์ก็หมายความว่าสิ่งที่กิเลสอยากที่ทำบรรยายถอยหลัง มีกามฉันทะความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ความไม่พอใจความง่วงความฟุ้งซ่านเกินไปความสงสัย เฉพาะเวลาที่อาราธนาพระไม่มีในใจในจิตของเรา เรื่องห้าอย่าง จิตจับอยู่ที่ภาพของพระ ถ้าจิตจับอยู่ที่คำภาวนา อย่างนี้ถือว่าจิตว่างจากนิวรณ์จิตเป็นฌาน เมื่อจิตทรงฌานอย่างนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาสักสองสามนาทีก็ตามก็ถือว่าใช้ได้ เมื่อเมื่อเวลาจะตายจริงๆนิวรณ์จะไม่กวนใจ ภาพที่จะปรากฏเบื้องหน้าก็มีเทวดามีพรหมมีนางฟ้ามีพระเป็นต้น จะปรากฏในเบื้องหน้าเวลานั้นทุกขเวทนาจะไม่มีในเรา จิตเราจะพอใจในเทวดานางฟ้าและพรหมและพระ ในเมื่อเวลาตายลงไปก็ไปเป็นพรหมถือว่าจิตเป็นฌาน นี่สูงขึ้นมาหน่อยนะ ทีนี้หากว่าในเวลาก่อนที่เราจะภาวนา เมื่อก่อนจะอาราธนาพระก่อนจะบูชาพระ ถ้าจิตคิดว่าการเกิดมันเป็นทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีก การเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเป็นนางฟ้าก็ดีมีความสุข เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องมีความทุกข์ใหม่และไม่ต้องการมันอีก เราต้องการมรรคผลอย่างเดียว ตั้งใจตรงอย่างนี้เฉพาะ พระนิพพาน หลังจากนั้นก็บูชาพระและอาราธนาพระและภาวนาพุทโธก็ใช้ได้ อย่างนี้ถ้าหากว่าท่านจะตายเมื่อไหร่ เวลานั้นจิตจะตัดจากกิเลส กิเลสทั้งหมดยังไม่เข้ามาสิงใจ เพราะว่าการป่วยของท่านมันมีแต่ทุกขเวทนา คือที่โน่นเสียที่นี่ปวดที่นั่นมันหาความสุขไม่ได้ เวลานั้นความต้องการในร่างกายของเราไม่มี หนึ่งกิเลสสี่ประการหนึ่งความรักในระหว่างเพศ ไม่มีในเวลาป่วยหนัก ความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติไม่มีในเวลาป่วยหนัก ความโกรธคิดจะฆ่าใครไม่มีในเวลาป่วยหนัก ความหลงในร่างกายไม่มีในเวลาป่วยหนัก ก็ชื่อว่ากิเลสทั้งสี่ประการไม่สามารถจะข่มใจเราได้ ถ้าจิตใจเรามีความใจพอใจในพระนิพพานอยู่ และมั่นคงในพระไตรสรณาคม เวลานั้นอารมณ์ก็จะตัดจากกิเลส จิตก็ว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสจิตไม่มีความพอใจในร่างกาย เราก็เป็นพระอรหันต์ ในเมื่อเป็นอรหันต์ก็นิพพานทันที ยากไหมเท่าแก่ ไม่ยากนะ ความจริงการเป็นพระอรหันต์นี่มันเป็นกันไม่ยาก แต่ว่าที่ว่าเราว่ายากเพราะเราไม่อยากเป็น อย่างฉันเป็นต้น ใช่ไหม ฉันเป็นพระกังหัน หมุนไปหมุนมาเดี๋ยวนี้หมุนไม่ไหวแล้วลุกก็ไม่ขึ้นแล้ว การเป็นพระอรหันต์เราต้องดูที่พระเจ้าทรงสอน สอนอะไรไว้บ้าง อย่างในมหาติฐานสูตรทั้งสี่บับ แล้วก็ทุกข้อที่องค์เจ้าพระเจ้าทรงสอนตอนท้ายเป็นวิปัสสนาญาณ ตอนต้นเป็นสมถะภาวนาทุกข้อเหมือนกันหมด ให้ดูตอนท้ายตอนท้ายจะลงท้ายว่าท่านทั้งหลาย จงอย่าสนใจกายภายในคือร่างกายของเราเอง ถ้าจงอย่าสนใจกายภายนอกคือร่างกายคนอื่น แล้วอย่าสนใจทุกๆสิ่งในโลก ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกอย่าสนใจนี่เป็นอารมณ์อรหันต์ ก็ลงความว่าการเป็นอรหันต์ต้องตัดที่ร่างกายตัวเดียว ตัดร่างกายใครตัดร่างกายเราไม่ใช่ร่างกายคนอื่น